ตอนนี้ผมกำลังเตรียมแว่นเช็คความเรียบร้อย แล้วก็จะนำแว่น 2 ตัวนี้นะครับ ไปส่งมอบให้กับท่านลูกค้านะครับ แว่นตัวนี้เป็นของยี่ห้อโฮย่าครับ เป็นรุ่น ย่อบาง 1.67 เปลี่ยนสีด้วยครับเวลาออกแดด เป็นรุ่นที่ถือว่าเทคโนโลยีดีที่สุดนะครับ ในรุ่น ID Myself Hoya Lux ครับ ย่อบางแล้วสวยงามมากๆครับ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับ ดูด้านนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้สายตาสั้น 2 ข้างนะครับ ไม่เท่ากันแล้วก็สายตาสั้นเยอะด้วย ก็เลือกใช้ย่อบาง 1.67 ครับ น้ำหนักเบา ด้วยเทคโนโลยีของ ID Myself Hoya Lux ครับ ลดการบิดเบือนด้านข้าง ภาพนิ่ง smooth ลานสายตาก็กว้าง ปกติการใช้โปรเกรสซีฟเนี่ยก็จะรู้สึกด้านข้างเนี่ยจะมีการบิดเบือนอาการวูบวาบ การปรับเปลี่ยนโฟกัสจากระยะใกล้ไปไกล ไกลมาใกล้ การรวมภาพจากสองตานะครับ ก็สามารถที่จะทำได้อย่างเสถียร สายตาสองข้างที่ต่างกันนะครับ เลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นนี้นะครับ เอาอยู่ การใช้งานระยะใกล้ระยะกลาง ยิ่งในยุคของดิจิตอลนะครับ การใช้โทรศัพท์มือถือ การใช้แท็บเล็ต การใช้คอมพิวเตอร์ครับ เลนส์รุ่นนี้สามารถที่จะทำให้มุมมองเนี่ยกว้างขึ้น อิสระในการมองการทำงานครับ ทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการที่คลินิกแว่นตาสาธิตวิชั่นแคร์ครับ จะได้รับแว่นที่ดีที่สุดครับ ดังสโลแกนของเราครับ สายตาดีชีวิตดี